เด้อจ้ามาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องสาวออมบ้านนาพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมาพบมาพ้อกันคือเก่ามื้อนี้สิต้มพะโล้หมูเด้อต้มแบบธรรมดาธรรมดาบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าเฮาเน้นความแซ่บเนาะ เฮาบ่ได้อ่า เน้นหลักการอหย่างมากมายนะคะแต่ว่าต้มออกมาแล้วก็ กินได้อร่อยค่ะ กินได้แซ่บหลายนำ อันนี้ก็รากผักชีเด้อ รากผักชี รากผักชีใส่หลายๆเลยค่ะผักหลายต้องใส่หลายๆใส่ให้หอมๆเนาะค่ะเนาะโขลกใส่กับอัน โขลกให้ละเอียดก็รอบหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็มาใส่เพิ่มเติมเข้าไปอีกค่ะเพิ่มความแซ่บความนัวเข้าไปเนาะ ข้าวก็สิตุ๋นพะโล้ก่อนเด้อตุ๋นตุ๋น ไฟ ใครมีหัวไชโป๊เก่าใส่เนาะอันนี้เรา เราเน้น เราเน้นแบบว่ามีอะไรในตู้ก็เอาอันนั้นใส่ แต่ถ้าถามว่ารสชาติออกมาเป็นยังไงรสชาติออกมา หอมหวานหอมแซ่บแต่เราไม่ เราไม่ชอบหวานนะคะก็เลยไม่ทำหวาน เราไม่ชอบหวานเนาะ เราก็จะไม่ใส่หวานนะ เราจะใส่ซีอิ๊วหวาน เฉยๆแล้วก็ พอนะ แล้วก็จะไม่ใส่เยอะด้วย เราจะตุ้นก่อนนะคะ กดพังๆแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ให้กลิ่นออกมาหมูหอม แต่เนื้อหมูนี่ตุ๋นจนเปื่อยแล้วนะคะ เนื้อหมูหมูน่ะ ตุ๋นจนได้ที่แล้วค่ะ เอาข้อมันมาต้ม ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ในช่องสาวออมบ้านนาพาแซ่บเด้อขอบคุณหลายๆทุกคนทุกคนเลยจ้ะเอาต่อไปสิแกงเห็ดจ้ะ เดี๋ยวอันนี้สุกแล้วก็แกงเห็ดขอบคุณทุกคนนะคะ